สามกีบปัจจุบันนี้ ก็มีคนศรัทธาในอดีตเยอะ และตอนนี้คนที่ เขารู้แล้วครับว่าสามกีบเป็นแบบไหน ประชาชน จะแตกออกจากสามกีบ ฟังคำพูดผมไว้ พรรคก้าวไกลจะไม่ได้คะแนนเสียงถึงร้อยเสียงในรอบหน้าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ใครเห็นด้วยกดหนึ่งครับ พรรคก้าวไกลจะไม่มีปัญญาได้คะแนนเสียงถึงหนึ่งร้อยเสียงในรอบหน้าร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ ไม่ถึง อันนี้คือเหตุผลที่ถูกสร้างมา จากเหตุผลจริงๆจังๆ ตอนนี้ ผมก็ ต้องชื่นชมบุคคลหนึ่งนะครับ ปิยบุตรออกมาโจมตีพรรคก้าวไกลอย่างหนักเลย แล้วก็โดนด้อมส้มทัวร์ลงปิยบุตร ทั้งๆที่ปิยบุตรเป็นคน เป็นคนสร้างมาเองกับมือ เจอผลไม้พิษที่ตัวเองปลูกมากับมือ ปิยบุตร คุณมีคุณมีความรู้ด้านกฎหมาย คุณมีสเต็ปคุณมี ความรู้รูปแบบของการต่อสู้แต่คนรุ่นใหม่ที่คุณหวังพึ่งเขานะ เขาไม่ได้คิดเหมือนคุณ เขาหวังเหมือนมันก็เหมือนดาราอย่างที่คุณพูด วันวันหนึ่งวันหนึ่งมามาโชว์หน้าโชว์ตาถ่ายรูปลงโซเชียลสสแต่ละคนเข้ามาอยู่ในพรรคก็ไม่รู้ว่ามีความรู้ความสามารถอะไรบ้างเอาเข้ามาอยู่ในพรรค ตอนนี้ก็แตกกันเป็นหลายๆกลุ่มแล้วสสตอนนี้ ล่าสุดเนี่ยทำอะไรปัญญาอ่อนอีกแล้ว ผมถึงลงคลิปอธิบายทุกคนเข้าใจ การที่ฝ่ายรัฐบาลเขาคว่ำร่าง ญัตตินะครับ เขาคว่ำญัตติ กมธ.วิสามัญของพรรคก้าวไกลนั้นเพราะอะไร เพราะเขามีกมธ.ศึกษาอยู่แล้วจะไปตั้งให้มันซับทับซ้อนกันทำไม จะไปให้มันเปลืองงบประมาณแล้วตั้งขึ้นมาแล้วมันต้องเสียเวลาไปอีกทำไม เขามีผู้กมธ.รับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้ว คุณจะไปทำให้มันทับซ้อน เปลืองงบประมาณตรงให้ ให้เขาแบบมองดูเหมือนคนบ้า ทำไปเพื่ออะไรครับ จะไปดิ้นรนตั้งทำไมแล้วก็มาออกข่าวโจมตีพรรคเพื่อไทยโอ้ยไม่เห็นความสำคัญของเด็กๆไม่เห็นไอ้ความสำคัญของเด็กไม่มีสัญชาติ บ้าหรือเปล่าครับ ก็ผมบอกเขาเห็นความสำคัญไง ก็เพราะเขาเห็นความสำคัญเขาถึงต้องคว่ำ มึงจะดันทุลังเอาไป ตั้งกมธ.วิสามัญเพิ่มเติมหาหอกหาประแสงอะไรอะ เล่นกฎหมายก็เล่นไม่เป็น ไม่รู้อะไรสำคัญก่อนหน้าหลังไล่สเต็ปก็ไล่ไม่เป็น แล้วอีกอย่างเหมือนคุณปิยบุตรบอกเปรียบเลย ตัวเองมีสสร้อยห้าสิบต้องมีปัญญาได้เป็นไอ้ต้องดูแลตั้งสิบถึงสิบเอ็ดคณะ มึงมีปัญญาดูแลแค่แปดคณะ แล้วก็เสือกจะมาตั้งโง่ๆเพิ่มอีกตรงนี้อีกทำไมครับ หายไปสองกับสามคณะ เอาไปแลกกับอะไร ฝีมือมีแค่นี้เหรอครับ คนรุ่นใหม่ รู้ด้วยหรือเปล่าหรือวิธีการที่จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านต้องทำแบบไหนอะไรยังไงแต่ก่อนอยู่ภายใต้เขา แต่ก่อนมีคนดูแลครับ ตอนเป็นอนาคตใหม่ก็ยังมีธนาธรปิยบุตรมีช่อดูแลอยู่ แล้วก็จะมีแบ็คเป็นกลุ่มคนเสื้อแดงกลุ่มพรรคเพื่อไทยเขาดูแลมาเขาอุ้มชูมา ดูแลป้อนข้าวป้อนน้ำพวกมึงมา ไอ้ที่มึงไม่ยังไม่มีสมองไม่มีปัญญาอะไรมากขนาดนั้นเขาดูแลมาแต่ตอนนี้ได้มาเพิ่มร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเอ็ด ถามหน่อย มึงหวังพึ่งใครครับ อยากรู้ไอ้ที่บอกว่าโอ๊ย กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเรื่องอะไร เห็นแต่ความระยำตำบอลนะสิ สมองสเต็ปในการที่จะคิดบริหารงานในการที่จะสนับสนุน ตั้งแต่เปิดสภาแรกๆไป ไปแบบนับองค์ประชุมเพื่อที่จะกลั่นแกล้งรัฐบาลว่ารัฐบาลไม่เข้ามาร่วมประชุมแล้วก็ผู้เลี้ยงกุ้ง เขารับผลกระทบไปมันเป็นความเดือดร้อนประชาชนมึงมานับองค์ประชุมเล่น มึงมา ทำเล่นกับความเดือดร้อนของประชาชนรู้ทั้งรู้ว่ารัฐบาลเขาต้องมีหน้าที่ นายกเขาไป มีหน้าที่ ต้องเยือนต่างประเทศตอนนั้นนี่มึงจะให้เขามาตอบกระทู้สดมึงในสภา เล่นเกมการเมืองปัญญาอ่อนค่าเวลา ขอฝีมือกว่านี้หน่อย ขอฝีมือให้มันมากกว่านี้หน่อยให้เนียนกว่านี้หน่อย เป็นแค่ตัวกระตุ้นให้เขาด่านายกเศรษฐาเพื่อที่จะชงไปให้ประยุทธ์ใช่ไหม พวกมึงทำแบบนี้ได้ได้แค่นั้นเองใช่ไหม มีมากกว่านี้ไหมครับ แสดงความสามารถออกมาหน่อย พึ่งใครครับ ไปพึ่งโตโต้อยู่ในสภาเหรอ หรือว่าพึ่งวิโรจน์ หรือว่าพึ่งน้องยากันยุง แต่ละตัวเนี่ยโอ้โหปั่นป่วนซะงั้น แต่ละคนแนวคิด <laughs> ใจเย็นครับคุณสมฤดีใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปด่าเขา เราพี่น้องคนไทย จงรักกันครับ จะมีสลิมมีด้อมส้มปนเข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องปกติ อย่าด่าเขา ให้ผมด่าคนเดียวก็พอแล้ว <laughs> โอเคนะครับอยากเห็นความสามารถ ไม่อยากไม่อยากเห็นแต่เรื่องกาม ไม่อยากเห็นแต่เรื่องใต้กระโปรงเรื่องสืบพันธุ์เรื่องล่วงละเมิด ดูถูกคนอื่นเขาอย่างนั้นอย่างนี้มาพักตัวเองเงียบเป็นเป่าสาก ไม่เห็นไม่เห็นในกลุ่มที่ว่า สิทธิสตรีสิทธินั่นสิทธินี่มันโผล่มาสักตัวนะครับ ผมไม่เคยเห็นพวก ไอ้พวกนักวิชาการออกมาประนาม ในในพฤติกรรม ไม่ไม่เคยเห็น เฮ้ยมันแปลกๆว่ะ อยู่ดีๆพวกนักวิชาการอะไรต่างๆนะไปหนุนหลังไปร่วมมือด้วยกับก้าวไกล เป็นตัวหลักๆในกทม เหมือนกับเป็นแมลงสาบลอกคราบออกมาปุ๊บปีกกล้าขาแข็ง เวอร์ชั่นสอง แมลงสาบสาขาสอง สลิมเฟสสองพวกเดียวกัน ไม่งั้นมันก็ไม่ได้คะแนนอยู่ในกทมหรอกมันรู้ไงครับว่าเลือกตั้งผู้ว่ากทมแพ้เพราะว่าแตกกันออก แพ้พรรคเพื่อไทยแพ้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าแตกคะแนนออกไปมันมีปัญหา มันก็เลยต้อง move คะแนน move คะแนนประชาธิปัตย์ เทคะแนนลงไปให้ก้าวไกล พุ่งเลย ได้เกือบทุกเขต มันเป็นวิธีการสกัดแลนสไลด์เพื่อไทยเท่านั้นเอง หลายคนไม่ต้องแปลกใจครับ ว่าทำไม ในกทมเนี่ย พรรคก้าวไกลถึงได้ที่นั่งเยอะ มันออกมาในรูปแบบนี้ แล้วก็จะมีแค่ครั้งเดียว ต่างอำเภอต่างจังหวัด ทุกวันนี้เขารู้ซึ้งแล้วเหมือนท่านนี่แหละ อย่าว่าแต่คุณเลยผมเองก็รู้ซึ้ง ผมแต่ก่อนผมไม่แตะต้องพรรคก้าวไกลนะ ผมก็ผมก็ช่วยเขามาเหมือนกัน ผมยอมแพ้แล้วตอนนี้ผมลึกซึ้ง ผมไม่เอากับมันแล้วครับ วันวันเห่าหอน หิวโหยแต่เรื่องหนึ่งหนึ่งสอง แต่ตอนนี้อานนท์นำพาติดคุกอยู่ใครไปเยี่ยมอานนท์บ้าง ไอ้พวกที่มันนอนอยู่ในคุกอยู่ปัจจุบันนี้ใครไปเยี่ยมมันบ้าง มึงปล่อยให้เขานอนอยู่ในคุก แล้วก็รอการช่วยเหลือจากมึงที่แบบ ล่อแร่ ใครก็ไม่เอากับมึงใครก็ไม่จับมือกับมึง ไอ้พวกที่นอนในคุกมึงตกเป็นเหยื่อครับไอ้พวกลี้ภัยมึงตกเป็นเหยื่อพรรคก้าวไกล มึงไม่ใช่เหยื่อหนึ่งหนึ่งสอง เห็นไหมครับมองอะไรออกไหม หนึ่งหนึ่งสองไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นที่คุณจะไปทักท้วงท้วงติงแบบนั้นคุณจะไปโทษหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้นะ คุณต้องโทษพรรคโทษไอ้แกนนำที่มันเป็นคนปั่นให้คุณไปเป็นแบบนี้ ปั่นให้อินกับคุณ แต่ขอประทานโทษ มันกินอิ่มมันนอนหลับ มันนอนกกลูกกกเมียไม่ได้สบายใจไอ้ไปนอนอยู่ในคุกนั้นมึงเป็นเหยื่อ มึงเป็นเหยื่อให้กับเขา เช่นเช่นเหมือนกันที่ผมพูดต้นเรื่อง ความเสียหายในการจำนำข้าวโครงการจำนำข้าวมันเกิดจากประยุทธ์ ไม่ได้เกิดจากคุณยิ่งลักษณ์ เขาทำมาปีหนึ่งปีสองปีสามไม่มีขาดทุนแม้แต่บาทเดียว มึงมายึดอำนาจปุ๊บยึดข้าวเขาไป ไปตรวจเช็คนั่นตรวจเช็คนี่ ยัดคดีนั่นยัดคดีนี่เอาข้าวเขาไปขายราคาถูกๆทำให้รัฐเสียหาย การเกิดความเสียหายแก่รัฐเกิดในยุคประยุทธ์ ไปดูวันเดือนปีถ้าไม่เชื่อ แล้วก็ เอาออกกฎหมายพิเศษมารังแกคุณยิ่งลักษณ์ รังแกรัฐบาลยิ่งลักษณ์ แล้วก็เขียนกฎหมายนิรโทษกรรมให้ตัวเอง หน้าตาเฉย มีแต่พวกโง่ที่ไปเชื่อเชื่อแบบนั้น กูก็ทำได้ถ้ากูมีอำนาจแบบนั้น ถ้ากูสามารถฉีกอำนาจได้กูสามารถเขียนรัฐธรรมนูญเข้าข้างตัวเองได้ นิรโทษกรรมให้ตัวเองได้กูก็ทำได้เหมือนกันแบบนี้ ไม่ต้องใช้สมองส่วนไหนหรอก ดูถูกโกหก เอาคดียัดให้เขา นี่เขาเรียกว่าอำนาจของเผด็จการร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกไม่ยอมรับ ยังไงเสียต่างชาติเขาก็ไม่ยอมรับ แต่คนไทยยงโง่ๆมันก็ยังจะ หลับหูหลับตาเชียร์เนื่องจากว่ากูสะใจอ่ะ มึงทำคู่ต่อสู้กูได้กูสะใจกูเชียร์ กูยุมึงจัดการศัตรูทางการเมืองให้กูได้กูสะใจ ทำให้กูหน่อย ยิ่งทำยิ่งดี ยัดคดีไปเลย เนี่ยครับ สันดานคนไทย สันดานคนบางกลุ่ม สันดานคนเห็นแก่ตัว ฝากถึงจตุพรอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนจะลงไลฟ์ จตุพร คุณไปอยู่หน้าสถานทูตอิสราเอลเพื่อไปเรียกร้องให้อิสราเอล คุณบอกว่าอิสราเอลเป็นคนโจมตีปาเลสไตน์เหรอ คุณกำลังเล่นการเมืองข้ามประเทศแบบ สร้างภาระให้กับรัฐบาลนะครับ สร้างภาระให้คนไทย ตอนนี้ คุณถามก่อนว่าใครมาบุกยิงมาบุกฆ่าคนไทยแล้วข้ามแผ่นดินไปไปโจมตีเขาก่อน ส่วนเรื่องอื่นๆคุณค่อยไปเคลียร์ไปทีละขั้นตอนทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาอยู่แล้วอยากโหยหาอะไรครับ คุณโหยหาอะไร คุณสร้างปัญหา แล้วคนไทยที่เขายังอยากทำงานอยู่ที่อิสราเอลก็ยังมี คนไทยอยู่อิสราเอลสามหมื่นกว่าคน กลับมาเนี่ยไม่กี่พันคนเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ที่มีปัญหาพื้นที่ไม่มีปัญหาเขาก็ยังจะหาเงินหาทองอยู่คุณอย่าไปสร้างปัญหาให้กับคนที่เขาทำงานอยู่ต่างประเทศแบบนั้นสิ พ่อแม่พี่น้องที่เขาไปที่นู่นเขาลงทุนลงแรงกายแรงใจ หาเงินมาดูแลครอบครัวเขาคุณอย่าไปตัดอนาคตอย่าไปตัดความหวังเขา คุณเล่นปัญหาการเมืองที่มันใหญ่กว่าตัวเอง คุณเป็นใครครับ อำนาจหน้าที่คุณมีอะไร แล้วคุณไปเสือกแบบนั้นอีก คุณเป็นใครครับ ประชาชนธรรมดาอย่างผม คุณก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกันนะ คุณไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่ได้มีตำแหน่งที่จะไปกดดันอิสราเอลที่จะไปยุ่งเรื่องเกี่ยวกับสงครามของเขา คุณแค่ไม่สนับสนุนสหรัฐเท่านั้นเอง ไปอยู่กับกลุ่มที่เขาต้านสหรัฐ พอสหรัฐเขาช่วยอิสราเอล คุณก็ ไปเล่นเกมปัญญาอ่อนกับเขา ไปสร้างปัญหาให้แผ่นดินไทย ฝากนะครับ มือไม่พายยาวเท้าลาน้ำ คนไทยในอิสราเอลยังเหลืออีกสองหมื่นกว่าคน คุณถามความเห็นเขาบ้างไหม คุณจะไปจุดไฟให้มันปะทุขึ้นอีก ไปยุ่ง ไปก้าวก่ายอีก ฝากให้คิดครับ ใครจะคิดยังไงก็ช่างแต่ผมบอกแล้วคุณน่ะ สมองคุณมีอยู่แค่นี้เหรอ คุณกำลังทำอะไรลงไป พี่น้องแรงงานไทย ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ คุณกำลังทำงานอยู่ที่อิสราเอลผมเป็นกำลังใจให้ ผมรู้ว่าคุณทำงานเพื่อครอบครัว ผมรู้ว่าคุณหนีความลำบากหนีความยากจนไป ก็อย่างที่บอกมันไม่มีใครอยากจะหนีจากแผ่นดินตัวเองไปหรอก ถ้าเขามีเงิน แต่ทุกวันนี้ทำนามึงจะได้กี่บาท ทำงานอยู่ในประเทศไทยขยันแทบตายจะได้กี่บาท ไม่ต้องมาอ้างหรอกว่ามีคน เขาสำเร็จมีคนเขารวยมีคนเขาได้นั่นเนี่ยมันก็กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะครับ ประเทศไทยครับ มีอยู่กว่าเจ็ดสิบกว่าล้านคน คนรวยจริงๆมีถึงห้าล้านคนไหม ส่วนคนที่เหลืออีกหกสิบล้านคนล่ะเขาจะรวยกับคุณไหม ไอคนที่มันรวยแล้วมันก็พูดได้หมดดิ กูไม่เอาหรอกหมื่นหนึ่งกระจอก มันก็พูดได้ดิมันรวยแล้วไง โอ๊ยไปทำงานต่างประเทศทำไมอยู่ในประเทศไทยก็มีงานทำ มึงรวยแล้วไงมึงพูดได้ มึงมีบ้านแล้ว มึงมีรถแล้วมึงไม่เคยเดือดร้อนเหมือนเขา มึงแก้ปัญหาชีวิตมึงอีกแบบนึง แล้วมึงจะไปบังคับให้เขาทำตามมึงทั้งหมดได้ยังไง เขามีปาก เขามีหัวใจเขามีครอบครัว เขาออกไปเขาไปทำงานในครอบครัวเขาเขาไม่ได้รวยเหมือนมึง เออ จะต้องให้บอกนะครับ โอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆที่ช่วย รับชมกดไลค์กดแชร์เช่นเดิมครับคนเสื้อแดง ไม่ต้องมีจตุพร คนเสื้อแดงจะยังเป็นคนเสื้อแดง คนรักเพื่อไทยก็จะเป็นคนรักเพื่อไทย ส่วนคนที่เหลือจะไปไหนสิทธิ์ของคุณครับ คุณจะเกลียดชังเขาแล้วคุณจะไม่พอใจเขาแล้วสิทธิ์ของคุณครับ แต่สำหรับผมเอง ผมก็ยังจะ รักเพื่อไทยรักเสื้อแดงรักคุณทักษิณรักคุณยิ่งลักษณ์เหมือนเดิม กูไม่ได้ไปไหน